อยากเรียนต่อต่างประเทศต้องพิจารณา สี่ สิ่งนี้ เซฟคลิปนี้เก็บไว้ได้เลย เรื่องแรกเลยก็คือเป้าหมาย เป้าหมายของเราคืออะไรอยากไปเรียนเพื่อพัฒนาทักษะภาษาในการสื่อสารในการทำงาน หรือในการศึกษาต่อนะครับ เรามีเป้าหมายอะไร นอกจากภาษาแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากไปเรียนเพื่อให้ได้วุฒิการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นป.ตรี ป.โท ซึ่งถ้ามีโจทย์ของการย้ายถิ่นฐานหลังเรียนจบเนี่ยก็ต้องดูประเทศที่เขาเปิดรับสิ่งนี้นะครับ เรื่องที่สองครับคือประเทศแล้วก็ที่ตั้งของเมืองที่เราจะไปนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องดูว่าประเทศไหนที่เราจะไปมันตอบโจทย์ของเราครับ อย่างเช่น ถ้าเราอยากไปเรียนและทำงานพาร์ทไทม์ระหว่างที่เรียนในระดับวิทยาลัยหรือมหาลัยได้เนี่ยบางประเทศก็จะจำกัดให้เราทำงานได้แค่ใน campus อย่างเช่นอเมริกาครับ นอกจากนี้นะครับเรามีเป้าหมายหรือความต้องการที่จะทำงานหลังเรียนจบหรือเปล่านะครับ แต่ละประเทศก็อาจจะมีนโยบายที่แตกต่างกัน ซึ่งก็จะตอบโจทย์กับตัวเรานะครับในการหาคำตอบว่าประเทศไหนเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับ ปัจจัยที่สามครับก็คือเรื่องหลักสูตรนะครับ การจะไปเรียนก็ต้องวางแผนให้มันมีตรรกะและมีเหตุผลนะครับ ให้มัน make sense นะครับ มันต้องดูว่าสิ่งที่เราจะไปเรียนเนี่ยมันไม่เคยถูกเรียนมาแล้วไม่ได้ซ้ำเดิมนะครับ กับจะต่อยอดได้ยังไง หรือถ้าเราจะเปลี่ยนสายเนี่ยมันก็ต้องอธิบายให้ได้ด้วยว่าสิ่งที่เราจะเปลี่ยนไปเรียนเนี่ยมันจะเป็นพัฒนาการเป็นโอกาสเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมที่เราเรียนมาได้ยังไง สุดท้ายที่สำคัญเลยก็คือปัจจัยที่สี่คือเรื่องงบประมาณครับ งบประมาณของเราเนี่ยมีเท่าไหร่ที่จะต้องครอบคลุมทั้งค่าเรียนนะครับ แล้วก็ค่าครองชีพรวมถึงค่าตั๋วเครื่องบินเดินทางไปนะครับหรือเพื่อฉุกเฉินด้วยนะครับ อันนี้แต่ละประเทศก็อาจจะมีตัวเลขที่เป็นข้อกำหนดที่แตกต่างกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับไปเรียนต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดานะครับ หรือนิวซีแลนด์นะครับ สามารถติดต่อ KPG Overseas มาได้นะครับ เราแนะนำแล้วก็บริการในการเรียนต่อสามประเทศนี้นะครับ บริการของเราฟรีทุกขั้นตอนนะครับ มีเก็บเป็นเพียงแค่ค่ามัดจำซึ่งเราจะคืนให้หลังจากที่นักเรียนเดินทางไปเรียนแล้วครับ เรายินดีแนะนำให้น้องๆทุกคนได้เดินทางไปเรียนต่างประเทศตามโจทย์และเป้าหมายของตัวเองครับ